เห็นบ่โอ้โอ้เห็นบ่ท่านผู้ชมโอ้ตัวบักใหญ่ๆเลยเห็นบ่นี่โอ้เห็นบ่
หากินแบบธรรมชาติแบบ
เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้บ่าวกองจะเอาอ่า
ลูกปลาเนาะมาใส่เบ็ดเอียนหรือว่าปลาไหลเนาะเคล็ดลับตัวนี้ใส่เอียนเนาะเขาจะเอาลูกปลาเนาะอ้อความลายไหมท่านผู้ชมแม่พี่น้องเขาจะเอาลูกปลาเนาะใส่เบ็ดเนาะใส่เบ็ดเอียนหรือว่าปลาไหลเนาะมันจะเป็นตอลายเนาะเบ็ดเนี่ย
โอ้ยถ่ายรูปคนบ่งอด้วยให้ปากปังกินข้าวชาวบ้านบางทีมันรู้ว่าอะไรมาเออไอ้เจ๊ไปจะรอมึงเจ๊
ตัวนี้ก็ดีตัวไหนเนี่ยนี่เนาะมันจะเป็นเอาเบ็ดลายเนาะเอานี่ก็พอ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ยามแลงเบิ่งไงไปเดี๋ยวไปเลยโอเคเนาะอันนี้เราจะใช้เบ็ดไม่มองในมันจะมีอะไรใช้ตัวนี้มันจะโค้งไปมาเอาซอกใส่ตัวนี้เลยเอาซอกคู่เนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เบากองมาใส่เบ็ดเนาะ นี่เห็นบ่หูมันความใหญ่นะเดี๋ยวเอาใส่ตัวนี้แล้วเราปะ ยัดใส่เลยเนาะ รับนี่ปักก็ได้บ่ปักก็ได้เนาะเราก็ปัก ใส่เบ็ดเอียน เราจะเอาอันปลาซิวเนาะหรือว่าเอาจะเอาเหยื่อหรือว่าขี้กระเดือนน่ะนะใส่ก็ได้ เราจะเอาปลา ไปเราไปเบิ่ง ไปใส่อีกโอ้อันนี้หูความใหญ่ น้ำออกสุดๆเลย อันนี้เนาะหูเอียนเห็นบ่ เห็นบ่ มันจะคล้ายคือแบบนี้เนาะ เห็นบ่นี่เราจกมันเห็นเลยมึง โธ่ ไปไหน วิธีมันก็คล้ายคือจะนี่เนาะวิธีมัน ว่าผู้ใดมีวิธีอื่นเนี่ยคอมเมนต์มาก็ได้ แต่เอากองมีวิธีอันนี้เนาะ ยัดใส่หูมัน แล้วปักเบ็ดไว้ตัวนี้เนาะ ใส่ห้าล่างเนาะใส่ห้าล่างเนาะ ปล่อยมันมาเด้อ ปล่อยตรงนี้เนาะ ประมาณ สิบหรือว่าสามนาทีเอาไปยามเบิ่งเลย โอ้โหตัวนี้ปักใหญ่ๆเห็นบ่ท่านผู้ชม แม่พี่น้องเห็นบ่ โอ้สุดยอด บักใหญ่ๆเลยตัวนี้นี่ ไปรุ่นนำกันเด้อใส่แล้วเราไปรุ่นนำกันเห็นบ่ ต้องปักเนาะตัวนี้ยันมัน ตัวใหญ่ยันมันจะเอาเบ็ดเอาเข้าอยู่พุ่น เราใส่ซองอันนั้น โอเคเอาใส่แล้วมีเทียบห้อยเนาะประมาณสิบนาทีหรือว่าสามนาทีเดี๋ยวไปเบิ่งเลยว่ามันสิถึกหรือโอเคเนาะพี่น้องเนาะมันเนี่ยเนาะมันก็ฮอตมันก็ด้นแล้วเอาใส่นี่เดี๋ยวจะลงไปยามเบ็ดหรือว่าปลาไหลเนาะใส่เบ็ดหรือว่าใส่เบ็ดปลาไหลหรือว่าใส่เบ็ดเอี้ยนเนาะไปเคล็ดลับตัวนี้นี่ง่ายๆอันนี้แหละสมชื่อกับว่ากองบ่าวบ้านนาเนาะหากินแบบธรรมชาติเนาะล่างที่นึงเนาะโอ้เห็นบ่ใส่ปลาเข่งๆเห็นบ่โอ้โอ้เห็นบ่ท่านผู้ชมโอ้ตัวบักใหญ่ๆเลยเห็นบ่นี่โอ้เห็นบ่จับกล้องจับเห็นบ่เห็นบ่เห็นแจ้งบ่เห็นใหญ่บ่ใหญ่บ่เห็นแจ้งบ่เห็นบ่โอ้เว้ยไปลงเว้ยโอ้โธ่อีหลีได้นี่อีหลีได้นี่บ่แม่นอันนั้นเด้ของแท้ได้นี่ของแท้ได้นี่เห็นบ่เห็นบ่อุ้ยโอ้ใหญ่เลยกำบ่ได้เลยกำบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยคลิปนี้บ่แม่นสร้างความบันเทิงเด้อคลิปนี้นี่อีหลีอีหลีเห็นบ่ติดแจ้งไป
แก
นำ
น้ำ
โอ้อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าปลาไหลยักษ์ใครบ่เคยเห็นแล้วมาเบิ่งเด้อปลาไหลยักษ์พี่น้องเห็นเด้อจับจนบ่ได้เลยโอ้โหเห็นบ่โอ้มาเข้าล่างที่ซองเลยใส่ข้องนี่มันบ่ได้เนาะโอ้ผมเบิ่งไหมโอ้โหโอ้โหเอ้าเบ็ดเบ็ดออกเอ้าเอ้าเบ็ดคือออกว่ะเอาแล้วตัวน้อยสภาพว่าเบ็ดรุดเนาะแต่ตัวใหญ่มันเนาะมันบ่รุดเนาะป๊อโธ่ต้องยันมันรุดนะตัวนี้นี่นี่ล้างที่ซองแล้วเนาะตัวนี้นี่ล้างที่ซองเด้อล้างที่ซองเอาแล้วแม่พี่น้องเห็นบ่โอ้น้อยตัวน้อยตัวน้อยอ๋อโถ่ซ้ำได้สินี่บ่เอาแล้วเห็นบ่ป๊อดโถ่โอ้ตัวบักใหญ่ๆเลยนี่ อ๋อ ที่ที่ที่สี่แล้วเนาะตัวนี้เนาะที่สี่เนาะ มา เบิ่งตัวสุดท้ายนี่ ตะกล้องตะกล้องตะกล้อง เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เอามอเลยเอามอเลย โอ้ โหโถ่ เบิ่งมันดึงเบ็ดนี่ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ตัวบักใหญ่ๆเลย เห็นบ่ ป๊าโธ่ นี่ หากินแบบธรรมชาติแบบบ่ได้ใส่เคมีแล้วก็ รุ่นเด้อลังสุดท้ายนี่จักสิถึกบ่ถึกก็บ่ฮู้แหละ บ่ถึกเนาะ หมดแล้วบ่เบ็ดเฮาหมดแล้วเนาะ โดย
โดย
หมดแล้วเนาะเบ็ดเฮา มีแต่หกเนาะหกหกล่างเจ็ดล่างนี่บ่ใส่หลายเนาะ เดี๋ยวนี้มันก็อันนั้นเด้ จะได้ละบาดนี้จะได้ละบาดนี้ อันนี้ ว้าวโธ่ ฟิชตัวนี้นี่ปักใหญ่ๆเลยเห็นบ่ นี่ โอ้โธ่เบิ่งนี่นี่ สองขีดสามขีดโลตัวนี้ ถ้าประมาณห้าหกตัวนี่ ฮอดโลเลยปลาไหลปลาไหล เห็นบ่ปลาไหลสปปลาวเห็นบ่พี่น้อง ใหญ่คักอะลีเนาะ นี่เดี๋ยวเราสิเอามาใส่คลองตัวนี้แล้วคลองเอาก็มากก็น้อยเด้เด้ถ้าเบ็ดถ้ามีเบ็ดลายนะใส่นี่เต็มเลยคลองอยู่นี่ว่า บ่มีเบ็ดลายนะ โอ้โห อุ้ย เอียนสปปลาว อันนี้นะเข้า บ่เลิกโอ้โคตรใหญ่เลยเบิ่งไหม เกลนำไหม
นำ
ใหญ่เลยเนาะ ลูกมันเห็นว่าลูกมัน น้อย เข้าเลิกว่ะ บ่อยากสิบรรยายเลยตัวนี้นี่ว้าโธ่โคตรใหญ่เลย ปลาไหลปลาไหลปลาไหลเห็นบ่
ใหญ่อลีพ่อแม่พี่น้อง ว่าตัวนี้มันกลัวเขาเลิกแถว ว้ามันเขาเลิกโพดตัวนี้ อ้าวจ้ะ ไม่อยากสิเว้าเลย โคตรใหญ่ อันนี้เนาะบ่าวกองหากินแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง ตัวนี้มันใหญ่ไกลเอาออกมันบ่ได้เนาะพุ่นมัน เข้าเลิกโพดพุ่น จนฮอดไส้ฮอดท้องฮอดกระเพาะอาหาร เอาออกบ่ได้เนาะตัวนี้ บ่ได้ลายเนาะเห็นบ่ นี่ เห็นบ่ ตัวใหญ่สองตัวนี่ อันนี้เป็นตัวน้อยเนาะเห็นบ่ หากินแบบธรรมชาติเนาะใส่เบ็ดเอียนเนาะ ผู้ใดบ่ฮู้หรือว่าบ่ฮู้วิธีเนาะมาศึกษาใต้คอมเมนต์ก็ได้เด้อ เดี๋ยวบ่าวกองสิสอนให้ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะผู้ใดมักเนื้อหานี้ คลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปขอขอบใจ